สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายวิธีการ ปรับบานประตูตู้เสื้อผ้านะครับ ตู้เสื้อผ้าเนี่ยเวลาเราประกอบติดตั้งเสร็จแล้ว หรือเวลาที่เราเคลื่อนย้าย เคลื่อนย้ายเขาเนี่ย แล้วบานประตูมันอาจจะปิดไม่สนิท เพราะว่ามันจะมาทับกันอย่างนี้นะครับ อย่างเช่นบานขวามือนี่นะครับ ข้างบนมันจะห่างอ้าแบบนี้นะครับแต่ข้างล่างมันจะชิด ทำให้ปิดแล้วมันไม่เข้าไม่สนิทอย่างนี้ วันนี้จะมา ไขวิธีการแก้ปัญหานะครับ ว่าเราจะทำยังไง ใช้แค่ไขควงอันเดียวนะครับ ไขควงอันเดียวแก้ปัญหาให้ท่านได้นะครับ วิธีการก็คือ การหมุนไขควงเนี่ยจะมีหมุนอยู่สองแบบนะครับ หมุนเข้ากับหมุนออก ให้เรานึกถึงขวดน้ำอัดลมนะครับ เวลาเราจะทานเนี่ยเราจะหมุนออก หมุนมาทางนี้นะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกา นี่คือหมุนออกนะครับ แต่ถ้าเราจะปิดไว้เหมือนเดิม หมุนเข้า หมุน หมุนเข้าเนี่ยหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ไขควงเหมือนกัน ถ้าพูดว่าหมุนเข้าก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ถ้าพูดว่าหมุนออกก็คือหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ เหมือนเราเปิดขวดน้ำอัดลม ถ้า ไม้ชิ้นนี้เปรียบเสมือนบานประตูตัวนี้นะครับ ถ้าเราหมุนเข้า ถ้าเราหมุนเข้านะครับ มันจะเคลื่อนมาทางนี้ครับ อ่า ส่วนถ้าเราหมุนออกนะครับ มันก็จะเคลื่อนมาทางนี้ นี่ อย่างนี้นะครับ หมุนเข้าปื๊ด มันก็จะเคลื่อนมาทางนี้ ถ้าเราหมุนออก หมุนมาทางนี้ปื๊บ มันก็จะเคลื่อนมาทางนี้นะครับ แล้วหมุนตรงไหน ตรงบานพับมันนะครับ มันจะมีน็อตอยู่ตรงกลางนะครับ น็อตอยู่ตรงกลาง ตู้ใบนี้ บานประตูบานนี้มีบานพับอยู่สาม สามอันนะครับ สังเกตนะครับ มีบานพับอยู่สามอัน บานพับสามอันก็คือข้างบน ตรงกลางแล้วก็ข้างล่างนะครับ ถ้าเราหมุน ตัวปรับ ข้างบน หมุนเข้า มันก็จะ เข้าเฉพาะด้านบนนะครับ มันก็จะเข้าอย่างนี้ครับปื๊ดอย่างนี้ ส่วนถ้าเราหมุนออก หมุนออกเฉพาะด้านบน มันก็จะออกมาอย่างนี้นะครับปึ๊บ แต่ถ้าเราหมุนเข้าทั้งสามอันนะครับ มันก็จะเข้าพร้อมๆกันครับ เคลื่อนมาอย่างนี้ นึกออกไหมครับ แต่ถ้าเราหมุน หมุนออก เฉพาะด้านล่างนะครับ หมุนออกก็คือหมุนออกอย่างนี้ครับ มันก็จะเคลื่อนออกมาเฉพาะ ด้านล่าง นะครับ โอเค ตอนนี้เข้าใจแล้วนะครับว่า หมุนเข้ามันจะไปทางไหน หมุนออกมันจะไปทางไหน ย้ำให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเราหมุนเข้า มันจะเข้ามาทางนี้ครับ ถ้าเราหมุนออก มันก็จะออกมาทางนี้ออกไปทางด้านนอกของตู้เสื้อผ้าครับแบบนี้ครับ อ่า งั้นเรามาดูของจริงกันเลยดีกว่านะครับ ตู้ ใบนี้มีปัญหาบานประตู ทั้งสองบานนะครับ บานซ้ายแล้วก็บานขวา สังเกตนะครับว่าบานซ้าย ข้างบนเนี่ยชิดมากเลยนะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยจะห่าง ห่างแบบ พอดีนะครับ ห่างระยะพอดี เราก็มาดูด้านในนะครับ จะมีบานพับอยู่สามอัน เราสังเกตว่ามันชิดเฉพาะข้างบน แต่ข้างล่างมันห่างมันพอดีอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับบานพับสองอัน เรามายุ่งแต่บานพับอันบนอันเดียวนะครับ นั้นเราก็มาปรับกันเลยครับ ตอนนี้ มันเข้ามาเยอะสังเกตนะครับ มันชิดก็คือมันเข้ามาเยอะ เราจะแก้ปัญหาก็คือให้มันออกมาข้างนอกนะครับ ให้มันออกมาข้างนอก หมุนเข้าคือหมุนมาทางนี้นะครับ ส่วนหมุนออกก็จะหมุนออกมาทางนี้ อ่า เมื่อกี้บอกว่ามันเข้ามาเยอะ เราต้องให้มันออกไปนะครับ เราก็ต้องหมุน ปึ๊บ หมุนออก สักหนึ่งรอบครับ แล้วก็มาลองปิดประตูดู ว่ามันได้หรือยัง อ๋อ ยังไม่ได้ครับ งั้นเราหมุนใหม่อีกสักสองรอบนะครับ หมุนออกสองรอบ อ่า ดูซิ ได้หรือยัง ปั๊บ โอ้ เกือบได้แล้วครับ อ่า เอาใหม่ เพิ่มอีก อีกสักสองรอบสิ อ่า ใกล้ได้แล้ว ติดตรงไหนอีก เรามาดูนะครับ เราก็มาดูว่ามันติดตรงไหน อ๋อ ติดตรงลิ้นชักนี่เอง ตอนแรกเราดูว่าข้างล่างมันโอเคแล้ว แต่มันมีนิดนึงครับ ยังไม่โอเค เราก็ต้องมา มันยังติดอีกนิดนึงครับ มันเข้ามาเยอะเหมือนกัน เราก็ต้อง เอามันออกไปครับ หมุนมันออก ออกสักครึ่งรอบ ได้หรือยัง โอเค ได้แล้วครับ ได้แล้ว ก็คือมันปิดได้แบบ ความห่างนะครับต้องให้มันพอดีกันนะครับ สวยงาม ปิดได้พอดี มาดูบานขวามือครับ บานด้านขวา บานนี้มีปัญหายังไง ข้างบนมันห่างมากเลยนะครับ ส่วนข้างล่าง มันชิดข้างล่างชิดมาก ก็คือต้องแก้ปัญหาโดย เอาข้างบนเนี้ยเข้ามาครับ เอาเข้ามาเมื่อกี้เราเอาตัวนี้ออกนะครับ แต่ตัวนี้เราจะเอาเข้ามานะครับบานขวา บานพับข้างบนเอาเข้ามา ก็คือ ตัวนี้ครับ หมุนเข้ามาด้านนี้ หมุนออกมาด้านนี้นะครับ อันนี้เราจะแก้ปัญหาคือหมุนเข้านะครับ เปิด ลองหมุนเข้าดูนะครับ อ่า เริ่มใกล้จะได้แล้วครับเรามาดูว่ามันติดตรงไหนอีก อ๋อติดตรงนี้เองครับ ก็คือตรงกลางแล้วก็มาปรับบานพับตรงกลาง มันเข้าเยอะเกินไปนะครับ เราก็หมุนออกครับหมุนออก ปื๊ดหมุนออก สักรอบหนึ่งครับ เราก็มาดูติดตรงไหนอีกติดลิ้นชักหรือเปล่า ยังไม่ได้นะครับ เราก็มาปรับ บานพับข้างล่างด้วย มันเข้าเยอะเราก็ต้องหมุนออกครับปึ๊บ อ้าวใกล้จะได้แล้ว อีกสักหนึ่งรอบครับ แล้วก็ตรงกลางด้วยนะครับ หมุนออกอย่างนี้ครับ เป็นที่ลิ้นชักหรือเปล่าอ่า โอเคเข้าได้แล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ วิธีการปรับบานประตูตู้เสื้อผ้า ที่เวลาเราเคลื่อนย้ายแล้วมันมีปัญหามันปิด ประตูไม่ได้เพราะว่ามัน มันมา ทับกันนะครับหรือมันเสียดสีกันทำให้มีเสียงดัง วิธีการแก้ปัญหาก็คือวิธีนี้แหละครับ จะสรุปอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ในการปรับบานประตูนะครับ ถ้าเราหมุนเข้านะครับ ถ้าเราหมุนเข้า ยกตัวอย่างตัวนี้เป็นบานประตูนะครับถ้าเราหมุนเข้า มันจะขยับมาด้านนี้นะครับ ถ้าเราหมุนออกมันจะขยับมาด้านนี้นะครับ เคล็ดลับมีง่ายๆแค่นี้เองครับ ลูกค้าสามารถทำเองที่บ้านได้ ไม่ต้องเรียกช่าง ประหยัดเงินประหยัดงบเราไปอีกนะครับขอบคุณมากครับ